สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาผสมเกสรของดอกเอสโตไฟตัมด่างเอทิเลียสกันนะคะ เราจะให้ต้นด่างเนี่ยเป็นพ่อ ส่วนจะให้ต้นที่เหลือเนี่ยเป็นแม่ให้หมดเลยนะคะ เอสโตไฟตัมเนี่ยนะคะ เขาจะไม่สามารถติดดอกเองได้นะคะ เราจึงต้องใช้มือเนี่ยในการช่วยเขาผสมเกสรนะคะ โดยเราจะคีบละอองเรณูจากต้นพ่อนะคะ ค่อยๆคีบแล้วก็นำไปใส่ในต้นแม่ค่ะ ใส่ในเกสรเพศเมียนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ไปทุกๆต้นเลยค่ะ ในตอนที่เราผสมนะคะ เราอาจจะลืมได้ว่าเราผสมต้นไหนกับต้นไหน เราจึงควรที่จะเขียนแท็กติดไว้นะคะ เพื่อกันลืมค่ะ เราจะเขียนแท็กด้วยดินสอนะคะ แล้วก็นำไปเสียบที่ดอกค่ะ ที่เราเขียนที่ดินสอเนี่ยเพราะว่าดินสอเนี่ยเวลาโดนน้ำจะไม่ลบหายไปนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างการติดฝักหลังที่ผสมนะคะ หลังจากผ่านมา สามสี่ วันแล้ว เขาจะมีลักษณะป่องที่ท้องนะคะ แล้วขั้วก็จะไม่หลุดออกจากต้นค่ะ อย่างต้นนี้ก็ติดฝักแล้วนะคะ ท้องเขาเริ่มป่องแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย